ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะ พาทุกคนนะครับมาทำ Insight ขั้น 3 กันหรือว่าปลุกพลังขั้น 3 นะครับว่าสำหรับบางคนที่แบบว่าเฮ้ยพี่มันทำยังไงอะไรเงี้ยนะครับอาจจะงงอยู่ว่า มันมีวิธีการยังไงนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้อัพหรือว่าทำไม่เป็นนะหลักๆก็คือใช้ทรัพยากรเยอะมากนะครับ เพราะงั้นเนี่ย คนที่จะทำขั้น 3 เนี่ยก็ต้องคิดดีๆว่าทำตัวอะไรนะครับอย่างที่แนะนำนะครับอย่างแรกเลยจะต้องเป็นตัว damage นะ ตัวแรกที่ควรทำขึ้นคือตัว damage นะครับตัวต่อไปนะคือ support ที่เป็นตัว heal จะดีที่สุดนะครับเพราะว่า มันจะได้ยืน heal ได้นานๆนะครับแล้วค่อยไปทำพวก support debuff buff นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยขึ้นมาเป็นตัวสุดท้ายจะดีกว่าอันนี้ตามที่ผมแนะนำนะแล้วแต่คนนะครับ อันนี้ก็วันที่ 3 แล้วนะครับสำหรับใครนะที่ กำลังจะทำ Insight 3 หรือว่าปลุกพลัง 3 เนี่ยก็ เดี๋ยวมาดูตัวก่อนละกันอย่างของผมเนี่ยนะครับ ID นี้จะเป็น ID ที่ผมเล่น A9 เนาะ นะครับ A9 ก็เดี๋ยวรอปลุกขั้น 3 แล้วนะครับนี่ของก็ประมาณนี้นะขึ้นขั้น 3 หลักๆเลยเนี่ยไอชิ้นที่ทำยากๆเนี่ยจะเป็นชิ้นนี้นะชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะครับซึ่ง ใช้ทรัพยากรเยอะมากนะครับถามว่าเยอะยังไงนะครับคือมันต้อง craft นะครับ craft ฟาร์มแล้วก็ craft แล้วก็ฟาร์ม <laughs> อยู่อย่างเงี้ยแหละทุกคนนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดี๋ยวดูก่อนวัตถุดิบเมื่อกี้ มีไอกระเป๋าใช่ไหมกระเป๋ากับไอถั่วอะไรสักอย่างสีเขียวนะครับแล้วก็มาดูกันนะครับ มาดูที่ตรงนี้เนี่ยไอตรงที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม2อันนะครับตรงเนี้ยไอ wishing spring เนี่ย wishing spring เนี่ยตรงเนี้ยนะครับคือแท่น craft นะครับซึ่งเราจะต้องอัปเดตให้มันเขาเรียกว่าอัปเกรดอัปเกรดให้ถึงขั้นที่ 4 ก่อนนะครับมันถึงจะปลดตรงนี้นะครับถามว่าเวลาอัพเนี่ยมันจะอัพยังไงใช่ไหมคือทุกคนลองดูตรงนี้นะของผมไม่มีขึ้นนะครับ ลองปึ๊บ ลองไปดูที่ตรงนี้ตรงนี้มีไหม ปึ๊บเดี๋ยวอันนี้มันมีขึ้น เดี๋ยวมันต้องไปดูตรงไหนเอ่ย คือทุกคนเห็นทางขวามือไหม นะครับแล้วไอ้ตรงข้างบนตรงเนี้ย นะครับมันจะมีเป็นลูกศรชี้ขึ้นอ่ะสีส้มๆอ่ะเหมือนอันเนี้ย เนี่ยลูกศรชี้ขึ้นนะครับให้เราไปกดตรงลูกศรตรงนั้นเนี่ยมันจะเขียนว่า มันจะแบบเด้งหน้าอัปเกรดขึ้นมาว่าจะอัปเกรดเป็นขั้นไหนนะครับแล้ว เวลาเราอัปเกรดเนี่ยบางทีมันจะติดตรงที่ว่าเฮ้ยเราจะต้องมาอัพไอ้ตรงเนี้ยนะครับไอ้ตรงฐานตรงเนี้ยให้ถึงขั้น3ขั้น4อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับหรือบาง quest เนี่ยคือมันให้เรา craft นะครับอย่างเช่นแบบให้ craft อันนี้ ให้ craft อันนี้อะไรเงี้ยให้ craft อันนี้นะครับ craft สักอัน2อันอะไรเงี้ยเราก็ลองดูแล้วก็ไปกดดูว่าเอ้ยมันได้หรือยังนะครับหลักๆก็คือเราต้องเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมนะครับในการจะอัพตรงนั้นซึ่งหลักๆเนี่ยไอ้ของที่เราจะต้องใช้อัพขั้นตรงเนี้ย นะครับ มันจะเป็นอันนี้ ไหนว่า อันนี้นี่เนี่ยทุกคนสามารถไปหาไอ้ตรงเนี้ยฟาร์มตรงนี้ได้นะมันจะอยู่ตรงนี้ คือเราสามารถกดเพื่อแบบไม้นี้ได้เลยนะมันจะอยู่ตรงไอ้หน้า ด่านที่ฟาร์มทรัพยากรนะครับก็คือมาลงตรงนี้ได้เลยนะ ก็คือจะต้องการไอ้2ชิ้นนี้แหละนะครับในการอัปเกรดตรงนั้น พอเราอัปเกรดเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะขึ้นแบบเป็นของ craft ให้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะขึ้นของ craft อย่างนี้ได้เราจะต้องเป็นไอ้ฐานตรงเนี้ยขั้นที่4นะ เราถึงจะมีหน้า craft ของสีส้มหรือว่าพวกinsight หรือว่าปลุกขั้นที่3ได้นะครับซึ่งของหลักๆนะครับสำหรับตัวละคร damage ของผมเนี่ยก็คือ A9 นะที่จะต้องใช้คืออันนี้นะครับไอ้เขียวๆเนี่ยนะครับสีส้ม3ชิ้นใช่ไหมแล้วก็เป็นไอ้กล่องไม้นะครับกล่องไม้เนี่ย6ชิ้นนะครับเราก็มาดูวัตถุดิบว่าเราต้องการอะไรนะครับเราสามารถติ๊กดูตรงนี้ได้เลยว่ามันหาจากไหนนะครับจะซื้อจากไอ้ช้อปปิ้งหรือว่า จากการ craft หรือว่าลงด่านนะครับก็สามารถกดไปได้เลยนะครับส่วนอันเนี้ยหลักๆก็คือแนะนำให้ทำของส้มให้ครบก่อนนะครับแล้วก็มาทำพวกของทองตรงนี้ขึ้นให้ครบนะครับแล้วก็ไปลงไอ้พวกด่านคัมภีร์นะครับคัมภีร์ธาตุทีหลังนะครับอันนั้นมันง่าย <laughs> นะครับเพราะไอ้ตรงนี้มันจะเหนื่อยมากมันจะแบบเดี๋ยวไปหาอันนั้นเดี๋ยวไปหาวัตถุดิบรองเดี๋ยวมา craft เดี๋ยวมาอะไรเงี้ยมันจะเยอะเพราะงั้นเนี่ยหาทีละชิ้นนะครับเริ่มจากไอ้ ของที่เราฟังก่อนอย่างผมต้องการอันนี้ใช่ไหม ต้องการอันนี้3ชิ้นอ่ะขอชิ้นแรกก่อนนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรหนังสือเหล็กใช่ไหมหรือว่าแท่งเหล็ก Holy Silver ใช่ไหมผมก็ดูว่าหาจากไหนอ่ะลองไปดู ในไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะครับช้อปปิ้งมีขายไหมมีไหม ไม่มีนะครับ ตรงนี้มีปะ ตรงนี้มีเอ้ยมีนะมีนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างจะราคาแพงเพราะงั้นเนี่ยผมก็จะดองไว้ก่อนเนาะ นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะไว้ขาดเหลือจริงๆเนี่ยค่อยมาจัดนะครับเดี๋ยวแบบเวลาเราทรัพยากรแบบเอ้ยไม่มีของฟาร์มแล้วไม่มีอะไรเนี่ยผมก็ค่อยมาจัดตรงนี้เอานะครับตรงนี้มีไหม ไม่มีนะครับหลักๆเลยก็จะเป็นอันตรงนี้เนาะ ก็คือใช้แต้มตรงนี้คือแต้มตรงนี้มันหายาก นะครับผมก็เลยยังไม่ค่อยใช้นะเพราะว่ามันใช้การ์ดทองเนี่ยเห็นปะ6อันหูเยอะนะ ถือว่าเยอะนะ แต่ว่าถ้าหากว่ามันไม่มีแหล่งฟาร์มหรืออะไรเงี้ยผมก็ จะไอ้นี่เอาไหนลองดูวิธีการ craft นะครับเรา craft ได้ด้วยนะ นี่ครับอุ๊ย craft ได้นะครับได้กี่ชิ้นอะ ได้2ชิ้นใช่ไหม ลอง craft ก่อน craft มา2ชิ้นนะครับปึ๊บ เหลือแท่งเหล็กอันเล็กโอเค แท่งเหล็กอันเล็กกี่ชิ้น3ชิ้นได้1อัน ผมก็ ลองซื้อ ผมอาจจะลองซื้อไอ้แท่งเหล็กอันเล็กสักเต็มที่เลยหูจะซื้อดีไหมเนี่ยหรือว่าเราจะเก็บไว้ซื้อไอ้นี่ดีกว่า <laughs> แล้วเราไปสุ่มฟาร์มมาดีกว่าไหม ผมว่าไปฟาร์มมาดีกว่าเนี่ยนะครับ เพราะว่าอันนั้นน่ะ มันหาได้จากการสุ่มกาชานะครับ หรือว่าเราจะต้องหาเพชรนั่นเอง เพราะงั้นเนี่ยเพชรหายากกว่า ผมว่าเอาแต้มไปฟาร์มดีกว่านะเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดใครรีบก็จัดเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบคำนวณแล้ว ไม่รีบก็ ค่อยมาทำตามแบบผมก็ได้เนาะนะครับ ต่อไปนะไปทำชิ้นนี้ต่อนะครับ ไอชิ้นนี้มันหาจากไหน มันมีวิธีหาแค่2อย่าง ก็คือซื้อกับ craft นะครับ ไอตะเกียงเนี้ย ไหนดูตะเกียงหน่อย โอ้โห ตะเกียงนี้ทำยากด้วยดิ ตะเกียงนี้มันต้องใช้หน้าคนด้วยนะ หน้าคน ต้องการขนนกอีก อ่ะ เห็นไหม มันจะยุ่งยากแบบนี้แหละทุกคน แล้วก็ค่อยๆไต่ๆเอา แล้วก็ หลักๆเลยก็คือทุกคนสามารถมาคำนวณได้นะครับ มาคำนวณดูว่า เฮ้ย ของมันต้องใช้กี่ชิ้นกี่ชิ้นกี่ชิ้นนะครับ จดไว้เลยนะครับ คำนวณลงมา แล้วก็ไปฟาร์มแบบด่านนั้นแบบยาวๆ หาของให้ได้เท่านั้น แล้วก็แบบทำขึ้นมาทีเดียวก็ได้ นะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ย เราอย่าลืมมาค้นกระเป๋าเรานะว่า กระเป๋าเรานะครับ มันมีของอะไรบ้างนะครับ อย่างพวกเนี้ย เห็นปะมันมีกล่องไม้พวกนี้อยู่นะครับ แบบ เฮ้ย เรามีอะไรขาดเหลืออะไรเงี้ยหรือเปล่านะครับ เราสามารถมาดูได้ แบบนี้ ซึ่งรอบนี้ผมขอดูก่อนละกัน อันนี้กล่องอะไร อุ้ย เราสามารถเลือกของได้ด้วยนะ สามารถเลือกของได้ อันนี้6ชิ้น อันนี้1ชิ้น เดี๋ยวขอไปกลับไปดูอีกรอบนึงว่าเราขาดอะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ดูสัก1ชิ้นก่อนละกันเนาะ แล้วที่เหลือทุกคนก็ ไปลองจัดนะครับ ผมขาดไอเนี่ย อีก2ชิ้น ซึ่งไอ้นี่มันต้องใช้หน้าเด็กใช่ไหม ใช้หน้าเด็ก โห มีแกะด้วย มีหน้าเด็กด้วย โห ต้องใช้เยอะเลยอะ หน้าเด็ก หน้าเด็กผมสามารถคราฟได้2ชิ้น ก็คือผมต้องใช้หน้าเด็ก3 แล้วก็ใช้แกะ คราฟแกะมาก่อนได้ไหม 1ชิ้น คราฟแกะมาก่อน1ชิ้นนะครับ แล้วก็ หน้าเด็ก ขาดหน้าเด็ก โอเค ต้องใช้ขนนก ผมเอา ขนนกมา2อันแล้วกันนะครับ ทำหน้าเด็ก2อันเนาะ แล้วก็ไปฟาร์มอีกอันนึง ขอดูปุ๊บ อันนี้ ผมต้องใช้ขนนกใช่ไหม ขนนกมาเท่าไหร่นะ2อัน นะ ไม่ต้องรีบนะ ค่อยๆคำนวณนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว คือของบางอย่างถ้าเกิดขาดปุ๊บเนี่ย เราต้องไปฟาร์มแล้วเราต้องเสียแบบ เสียเขาเรียกว่า stamina อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยทำให้เรา เสียเวลาได้ด้วยนะ ลองดูกลับมา ก็จะเปิดอยู่อย่างเงี้ย วนไปวนมาหลายสิบครั้งนะครับ ในช่วงแรกๆ มาดูกัน อันนี้ได้ยัง หน้าเด็ก ต้องทำหน้าเด็กก่อนนะ หน้าเด็กนะครับ ทำไปเลย2อันนะครับ ปึ๊บ อุ้ย ตังก็หดหู่แล้วนะ ตังก็ร่อยหรอแล้ว ได้นี้มาชิ้นหนึ่งแล้ว ขาดอีกชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปฟาร์มหน้าเด็ก <coughs> ฟาร์มหน้าเด็ก เอาด่านที่น้อยที่สุดดีกว่านะ คือยิ่งด่านสูงมันอาจจะมีโอกาส drop ได้มากกว่าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผมฟาร์มไอ้ด่านนี้ดีกว่านะครับ ด่านน้อยๆ เพราะว่ามันเสีย stamina น้อย แล้วก็ มันใช้เขาเรียกว่าไงนะ มันโอกาสมัน drop มันก็ drop เหมือนกันอะนะครับ แต่ว่าผมอาจจะใช้เทคนิคโดยการฟาร์มทีละ2รอบนะ มันจะได้ไม่เปลืองเกินไปนะครับ หรือใครแบบ อยากประหยัดประหยัดหน่อยก็ทีละรอบก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบ
Toe.
อุ้ยนี่มันด่านอะไรอะ อย่าบอกว่าด่านบอสนะ ใช่ไหม ถ้าด่านบอสนี่ยาวเลยนะเนี่ยจริงๆ นี่ผมต้อง reset ด่านใหม่ปะเนี่ย
Get out of here.
วิธีการ reset แบบ auto ใหม่ก็คือเราต้องเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้มัน save นะครับ
Seeds on the ground.
save การเล่นใหม่ เราถ้าใครอยากให้มันเร็วขึ้นก็ เล่นใหม่เลยนะครับ เวลาอัปเกรดตัวละครมาอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะเล่น replay ให้เฉพาะไอตาล่าสุดที่เราเล่นเอง นะฮะ
Get out of here.
ใช่ปะอ๋อ อันนี้ด่านธรรมดานะครับนึกว่าบอส ถ้าบอสนี่โอ้โหหนาวเลยนะ ถ้าบอสนี่หนาวเลย หนาวเลยนะฮะ พยายามพอใครอัพสูงๆแล้วอะพยายามมาเล่น replay เอง หลายๆหลายๆครั้งนะบ่อยๆเพื่อให้มันได้รอบที่เร็วที่สุดครับ เรียบร้อยนะ เนี่ยอันนี้ก็ถือว่ายังนานอยู่นะ
Stay low profile.
ถ้าผมเล่นเองเล่นใหม่อาจจะเร็วกว่านี้ เห็นปะไม่ ได้เลย
I don't want to be shunted to some
แล้วเนี้ยไม่ได้เลยนะ ผมมาหาอะไรหน้าเด็กใช่ไหม เนี่ยขนาดเล่นหน้าเด็กนะ ลองเล่นรอบนี้ลองเล่นเองดูดีกว่านะครับ เผื่อจะเร็วขึ้น เผื่อจะเร็วขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะ ฮะปึ๊บ
Whose heart is beating so loud?
จึ๊บจึ๊บมาถึง ulti เลยนะครับ รีบ
Oh?
แจก debuff ก่อนนะครับ ฟาดเข้าไป ตายปะ ปึ๊บ อุ้ยน่าจะตายนะ เรียบร้อยนะครับ เห็นปะเร็วเร็วกว่าเดิมเยอะเลย แล้วรอบนี้มาถึงแล้วก็ยังไง ฟาดไปก่อนปึ๊บ เน้นยิงไปก่อนนะ
I hear something.
เพราะว่า skill ขี้เกียจเดี๋ยวมันช้านะครับ เพราะว่า damage เราค่อนข้างแรงนะ
Radio waves are everywhere.
ปิ้วเกือบตายละ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเรารี skill นะ จริงๆใช้ ulti ไปเลยก็ได้ ulti ก็จบแล้วนะ แต่ว่าผมแบบขี้เกียจไง ขี้เกียจดูเอฟเฟกต์ไม่ใช่อะไรหรอก ปึ๊บ ดาบมานะครับ skill มาจิ้มนะครับ น่าจะชนะ ชนะไหม ชนะแหละ
Oh, hi.
ปึ๊บ โห ชนะ เห็นป่ะ เร็วขึ้น เร็วขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่
Huh?
เห็นป่ะ
It's already over?
มันจะ save point ใหม่ เห็นป่ะ ยังไม่ได้เลยอ่ะ ทุกคน ดูดิ ขนาดแบบ นี่เล่นมาประมาณ3รอบนะ replay 2รอบ แล้วก็เล่นเองอีก ยังไม่ได้เลยหน้าเด็กมัน drop ยากนะครับ ปึ๊บ อันนี้ลองเล่นสัก2รอบดู เนี่ยเห็นป่ะ
Finally,
แป๊บเดียว stamina ผมจะหมดละ
interesting work. Don't be so furious.
แต่ว่าผมยังมีไอ้กล่องลูกอมอยู่นะฮะ ก็ไม่เป็นไร
Hey, I'm the support staff.
เอ้าเดี๋ยวนะมันไม่ save replay ให้เหรอ
What interesting accident will happen next?
มันไม่ save ให้เหรอนี่ผมเล่นเองนะเนี่ย
Get out of here. Go! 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 Mind the machines on the ground.
โอ้โห หรือว่าผมต้องกดใช้ replay หรือเปล่าหรือว่าต้องออกก่อน
For the unarmed.
เนี่ยสุดท้ายมันก็ใช้ไอ้นี่เหมือนเดิม
Get out of here.
His trumpets sound.
หรือว่าเราเล่นเองมันจะเร็วกว่าหรือเปล่า
The judgment day unarmed.
เนี่ยมันช้ากว่าเดิมเยอะเลยนะ
Hey, you will be sorry.
สังเกตไหมทุกคน ปึ๊บ
Get out of here.
The sword is drawn. Never hesitate.
โอ้ยังไม่จบแดะ เอ๊ะใช่ปะ เอออันนี้เราเล่นเองนี่นาใช่ไหม อันล่าสุดปะ
Stay low profile.
ได้มา1อันโอ เคสวยแล้วฮะ
I don't want to be shunted.
ไหนกลับไปเช็คก่อนครับ ปึ๊บเราขาดเหลืออะไรนะเมื่อกี้ จะมี เมื่อกี้เราได้หน้าเด็กมาแล้วใช่ไหม ได้หน้าเด็กมาแล้ว1อันทำอันนี้ ขาดไอ้แพะนี่ใช่ไหม ไหนดูดิแพะเราคราฟได้เปล่า อุ้ยเราขาดนี้นิดเดียวเองอะเราขาดคัมภีร์2เล่มอุ้ยได้แพะ2อันพอดีโอเค คัมภีร์เล็ก2เล่มไหนดู น่าจะได้นะ เห็นป่ะอย่างที่บอกว่า ถ้าเราเก็บกล่องนั้นไว้อะ ค่อยๆใช้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะคุ้มอยู่นะ ปึ๊บ2ชิ้นอุ้ยนี่ไง อ๋อโอเคโอเค ใช้ นี่ยังเหลือกล่องอยู่นะยังเหลือกล่องอยู่นะครับ เนี่ยน่าจะได้1ชิ้นละ1ชิ้นนะ คลิปนี้ทั้งคลิปนี่คือเราเพิ่งจะได้ของส้ม1ชิ้นนะครับ เออ สุดยอดเลย ถ้าไม่แพ้2ชิ้นนะครับ ไม่ใช่เงินหมดก่อนนะ ทำแพ้เสร็จปุ๊บขึ้นเป็น อะไรต่อ กงใช่ไหม กงนี้ถูกปะ โอเคกง ไปกง กงเสร็จได้เป็นอันนี้1ชิ้นนะครับ จาก3ชิ้น <laughs> ท้อป่ะทุกคนท้อเลยไหมนะครับเพราะงั้นเนี่ยการปลุกขั้น3เนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะทุกคน นะครับแล้วเราลองไปดูทรัพยากรที่เราต้องการ นะครับปลุกขั้น3โอ้โหดูดิทุกคน 1/3 0/6 0/8 0/8 เงินอีก 200,000 นะครับ เป็นไงอันที่อยู่ข้างหลังคือยากสุดเลยเนี่ยอันเนี้ยเรายังขาดอีก2ชิ้นเนี่ยนี่ขนาดเรายังเหลืออันเขาเรียกว่าไงนะเราใช้ของไปจากอันเก่ารวมด้วยนะเนี่ยนะครับบวกกับฟาร์มเรายังได้ขนาดเนี้ยคิดดูดิทุกคน แล้วไอ้กล่องส้มนี่ก็ ไอ้ด่านนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับลุยด่าน5ด่าน6เดี๋ยวก็สุ่มได้อาจจะสุ่มได้แบบ2เล่ม3เล่มอย่างเงี้ยแล้วแต่นะมันก็ง่ายหน่อยเพราะงั้นเนี่ยทำไอ้นี่ก่อนนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้นี่วันที่3แล้วนะเดี๋ยวผมก็ใกล้จะได้แล้วนะครับใกล้จะได้ไอ้นี่แหละ อีกประมาณวันหนึ่ง2วันนะอดทนอีกนิดนึงนะเดี๋ยวเรามา ลองกันนะต่อกว่าจะได้นี่อีก5วันเลยนะ นานมากนะเผลอๆไม่รู้จะได้ปั้นหรือเปล่า นะ ผมก็แอบคิดอยู่ว่าเฮ้ยกาชาเนี่ยผมจะไปปั้นในตัวอื่นมาเพิ่มด้วยดีไหม นะฮะเพราะว่ามีตัวที่อยากเล่นหลายหลายตัวอยู่นะไอ้ตู้นี้อาจจะเก็บไว้ก่อน นะครับแล้วก็ ดูก่อนว่าจะเปิดอะไรยังไงต่อนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละสำหรับการปั้นนะครับ ตัวละครนะครับอย่างที่บอกว่าตัวแรกเป็นตัว damage นะครับแล้วก็เป็นตัว heal แล้วค่อยมาเป็นตัว support ตัวอื่นนะครับ ตัวที่3ก็จะเป็นตัวเสริมตัวอะไรก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับอันนี้ก็เป็น สไตล์ที่ผมแนะนำนะครับหรือใครจะทำอะไรก่อนก็แล้วแต่ตามความสะดวก เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีทุกคนนะครับ